ตัว C clamp ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ พร้อมกับตัวหลอดที่เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ เป็นแบบ Multi Reflector นะครับ ก็จะให้ความส่องสว่างที่มากกัน
ก็จะมีให้เหมือนขึ้น
นะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้าย ด้านหน้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรแตกต่างไฟนะครับสองข้างก็จะเหมือนกันนะครับ
ก็เลย
ที่เป็นไฟแบบ ขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่นะครับ เพราะว่า สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ บอยชาโคที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะครับ วันนี้บอยชาโคจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูกับเจ้าตัว Standard นะครับสองรุ่นนี้นะครับที่เป็นหัวเดียวกับเป็น cab นะครับว่าแตกต่างกันยังไงครับเพราะมีลูกค้าถามกันมาว่าอยากดูตัวหัวเดียวที่เป็น Standard กับหัวเดียวที่เป็น Open Cab จะเหมือนกันและแตกต่างกันตรงไหนนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับบอยรบกวนนะครับฝากกดติดตามนะครับฝากกด Subscribe ช่องบอยชาโคด้วยละกัน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้บอยด้วยละกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ด้านหลังนี้เลยครับกับเจ้าตัว หัวเดียวด้านซ้ายสีดำนะครับกับเจ้าตัว Open Cab ที่เป็นตัวเตี้ยเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับบอกราคาก่อนสีดำที่เป็นหัวเดี่ยวนะครับ Standard ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 589,000 บาทนะครับ ส่วนที่เป็น Open Cab Standard ตัวนี้นะครับราคาของเขาอยู่ที่ 635,000 บาทนะครับ อันนี้ราคาต่างกันแล้วนะครับ แต่อันที่เหมือนกันก็คือในเรื่องของเจ้าตัวเครื่องยนต์ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว Standard ของทาง Ford นะครับ ตัว speed จะเป็นแค่ 5 speed นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ manual นะ แต่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าต่อ 3,500 รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนกำลังแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ ต่อ 1,500 ถึง 2,750 นะครับ ก็ให้กำลังแรงบิดที่ต่ำด้วย มาไวด้วย รอบมาไวด้วย แล้วก็แรงม้าก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อันนี้เหมือนกันเครื่องยนต์ 2.0 นะครับโฉมใหม่จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 แล้วอ่ะมาดูกันนะครับ อันไหนจะเหมือนกันบ้างนะครับ ด้านนี้ที่เป็นในเรื่องของตัว Standard นะครับ ก็แน่นอนนะครับโฉมใหม่ปี 2020 นี้นะครับ ตัว Next Gen ของเราจะมีไฟลักษณะเป็นตัว C clamp ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ พร้อมกับตัวหลอดที่เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ เป็นแบบ Multi Reflector นะครับ ก็จะให้ความส่องสว่างที่มากขึ้นนะครับ ก็จะส่องสว่างกว่าไฟทั่ว ๆ ไปนะครับ ที่เป็นฮาโลเจนทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับที่อยู่ด้านบนด้านนี้นะครับ แยกมาตรงไฟหรี่ตรงนี้นะครับ ด้านนี้สังเกตไหม ก็ดูค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ เพราะว่าบางคนก็อาจจะดีไซน์ในเรื่องของไปใส่ไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์ที่เป็นหลอดแก้วอันนี้ก็ทำได้นะครับ แล้วก็เดินเส้นสายกระจังหน้านะครับ ที่ยาวคาดไปถึงทางด้านซ้ายนะครับ พร้อมกับโลโก้ Ford ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ตะแกรงปี 2022 นี้นะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะมีรูตะแกรงที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ในเรื่องของการรับลมได้ดีนะครับ ระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เจ้าตัว Standard นะครับ ก็จะมีในเรื่องของช่องต่อที่เป็น ไฟตัดหมอกนะตัวนี้นะครับ เดิมๆจากโชว์รูมหรือโรงงานจะไม่มีให้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถอัปเกรดและติดตั้งเพิ่มได้นะครับ แต่อันที่มีมาให้ standard จากโรงงานก็คือตะขอลากจูงด้านหน้าที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของคนขับนั่นเองนะครับที่มีมาให้ นะครับ มาดูกับเจ้าตัว Open Cab บ้างละกัน Open Cab ก็แน่นอนนะครับ มีไฟที่เป็นตัว C ขนาดใหญ่ เช่นเดียวกันตำแหน่งไฟอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ที่เดียวกันหมดเลย สังเกตไหมครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่อะไรพวกนี้ก็อยู่ที่เดียวกันหมดเลย แล้วก็ในเรื่องของกระจังหน้านะครับที่มีดีไซน์ขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ มีโลโก้ขนาดใหญ่เหมือนกัน ก็ระบายห้องเครื่อง ระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้ดีนะครับ ปี 2022 นี้ครับในเรื่องของพัดลมที่เป็นพัดลมของเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นพัดลมแบบไฟฟ้าแล้วนะก็จะไม่ได้ฉุดกำลังของเครื่องยนต์ทำให้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันก็จะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตะขอลากจูงตัวนี้ก็จะมีให้เหมือนกันนะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้าย ด้านหน้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับ เหมือนกันทั้งสองตัวนี้นะครับ ต่อกันที่ด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีในเรื่องของคิ้วล้อนะครับ ที่มีมาเหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็เป็นล้อขนาดกระทะขนาด 16 นิ้วนะครับ ขนาดยางก็จะเป็น 215 70 R16 ทั้งคู่นะครับ ล้อกระทะก็ดีในเรื่องของการบรรทุกนะครับ ก็บรรทุกที่แข็งแรงนั่นแหละนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นล้อกระทะกันแบบนี้นะครับ แต่ที่แตกต่างกันก็คือโลโก้โลโก้นี่เห็นไหมครับ โลโก้แก้มนะครับ ถ้าเป็น standard จะไม่มีเขียนอะไรเลยนะ จะไม่มีคำว่าเทอร์โบ แต่มีเทอร์โบเหมือนกันนะ ทั้งคู่เลยนะครับ ด้านนี้ ครับ เป็นเทอร์โบแบบ VG นะครับ VG Turbo หรือเทอร์โบแปรผันนั่นเองนะครับ ก็ทำในเรื่องของการเหยียบพวกอะไรพวกนี้มันก็จะติดเท้ามากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่เหมือนกันก็จะมีในเรื่องของไฟที่เป็นไฟติดอยู่กับตัวกระจกมองข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็เลนส์ก็จะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่ด้วยนะครับ แต่ตัวกระจกจะไม่ได้เป็นพับไฟฟ้านะ อันนี้เราต้องพับด้วยมือนั่นเองนะครับ ด้านข้างต่อเข้ามานะครับ ก็ในเรื่องของมือจับก็เป็นสีดำด้านแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ แล้วกระจกนะครับทั้งสองบานนี้ก็จะเป็นแบบ one touch นะครับ auto one touch กดทีเดียวลงกดทีเดียวขึ้น ตัวนี้เป็นทั้งคู่เหมือนกันนะครับ มาต่อในเรื่องของด้านในนะครับ อันนี้เราพูดด้านในไปเลยนะครับ ด้านในกับเจ้าตัว Open Cab ก่อนนะครับเดี๋ยวให้เปิด cab ด้วยเดี๋ยวให้ลูกค้าดูที่ cab ด้วยนะครับ cab ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมากนะครับ ก็เปิดได้ทั้ง 90 องศานะครับ ถ้าเป็น cab ก็จะมีข้อดีในเรื่องของเราสามารถเก็บของจากด้านหลังนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีช่องเก็บของสังเกตไหมครับ จะมี เก๊ะเก็บ เก๊ะเก็บของนะ ที่มีในเรื่องของฝาปิดที่ชัดเจนนะครับ ก็ดูเรียบร้อยนะครับ เบาะนะครับก็จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ดูฝั่ง standard ด้วยอันนี้เราดู cab ก่อนนะครับ แล้วก็หัวเกียร์นะครับ เป็นหัวเกียร์แบบ 5 speed นะครับ พร้อมกับช่องต่อนะครับที่เป็นUSB Type C แต่ก็อยู่ด้านล่างของตัวจอไฮไลท์ด้านบนถอดขึ้นมาเลยครับเป็นตัวจอขนาด 10 นิ้วให้แบบนี้นะครับ แล้วก็จอกลางนะครับก็เป็นจอกลางแบบสีนะครับมาตรวัดตรงกลางเป็นแบบสีขนาด 8 นิ้วนะครับจะไม่มีเข็มผสมเลยนะตัวนี้จะเป็นดิจิตอลล้วนๆเลยค่อนข้างที่จะดีนะครับ และที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ไปดูตัว Standard มั่งอ่ะเดี๋ยวดูตัว cab อีกอย่างตรงกลางก่อนโทษทีก็จะมีในเรื่องของฝาปิดตัวคอนโซลกลางให้เกียร์กลางให้นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะโยกมาดูกับเจ้าตัวที่เป็น Standard หัวเดี่ยวนะครับว่าจะเหมือนกันยังไงครับให้ดูก่อนในเรื่องของไฟตัวนี้ดีกว่าทั้งคู่นะครับหรือว่า Standard อะไรพวกนี้จะมีไฟที่เป็นแบบไฟ auto ด้วยนะครับ ตอนนี้ Ford จะใส่ไฟ auto มาให้ทุกรุ่นแล้วนะครับเวลามืดอะไรพวกนี้จะติดเองนะครับ เบาะก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับ ที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับคอนโซลกลางจะไม่มีฝาปิดนะอันนี้ตัว Standard ใช้งานจะไม่มีฝาปิดมาให้นะครับลูกค้าก็ใส่ของอะไรได้ค่อนข้างที่เยอะแหละเพราะขนาดกล่องนี้จะเท่ากันมีหน้าจอกลางเหมือนกันนะครับเป็นหน้าจอขนาด10 นิ้วนะครับแล้วก็เป็นเกียร์5 speed นะครับ พร้อมกับช่องต่อไฟที่เป็นนะครับ Type C USB ให้นะครับ หน้าจอก็เป็น 8 นิ้ว ที่เป็นแบบดิจิตอล 100% สีนะครับเป็นไงนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการตัวหัวเดี่ยวหรือตัวเตี้ยที่เป็น Open Cab แบบไหนจะต่างคือเหมือนกันแหละด้านในเหมือนกันจะแตกต่างในเรื่องของท้ายกระบะแล้วอ่ะมาดูท้ายกระบะนะครับถ้าเป็นกับเจ้าตัวหัวเดี่ยวนะครับเราก็จะเป็นท้ายกระบะที่เน้นบรรทุกเลยนะครับจะไม่มีช่องแคปนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของราวนะครับ ราวด้านข้างตัวนี้ให้นะครับ เห็นไหมจะมีราวสามารถยึดรัดของได้ ยาวเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีให้พร้อมกับช่องเจาะยึดอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆจะเป็น roll bar หรืออะไรพวกนี้นะครับเราก็จะมีขอบที่ขอบกระบะให้แต่ถ้าเป็นตัว Standard แบบนี้นะครับตัวรูเจาะตัวนี้ก็จะมีให้มากขึ้นนะครับก็ฝั่งละ4 2ข้างก็8นะครับส่วนเจ้าตัวที่เป็น Standard Open Cab ก็จะมีฝั่งละ3นะ2ข้างก็6นะครับเพราะว่ามันมี cab ขึ้นมาเนาะก็เลย ตัวท้ายกระบะก็จะบรรทุกได้น้อยลง ไอ้ที่เหมือนกันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็ในเรื่องของดีไซน์ออกเป็นสปอยเลอร์แบบนี้นะครับ พร้อมกับโลโก้ Ford ที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ตัวหนังสือที่เป็นคำว่า Ranger นะครับที่เป็นแบบปั๊มนูนแบบปั๊มลงไปนะตัวนี้ลงไปแล้วจะไม่ใช่สติกเกอร์แล้ว แล้วก็ไฟนะครับสองข้างก็จะเหมือนกันนะครับที่เป็นไฟแบบ ขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่นะครับเพราะว่าไอตัวช่องไฟเลี้ยวกับไฟถอยเนี่ยจะอยู่ช่องเดียวกันก็แบ่งข้างคนละครึ่งแบบนี้นะครับดีไซน์เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่ ในเรื่องของ กระบะแน่นอนนะครับกระบะด้านใน จะไม่เหมือนกันเพราะว่าตัวนี้จะเป็น Open Cab นะครับก็ตัวช่วงของกระบะตัวนี้ก็จะ ไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้ก็จะสั้นกว่านะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะยาวกว่า นะครับเพราะเน้นบรรทุกก็จะยาวกว่านั่นเองก็จะลึกนะครับ ส่วนของ Ford นะครับที่เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ในช่วงล่างของด้านหลังก็คือในเรื่องของตัวโช้คอัพนะครับที่เราขยายออกมาอยู่นอกคัสซีนะครับทำให้เราเกาะถนนมากขึ้น แล้วก็บรรทุกได้ balance มากขึ้นด้วยนะครับ แต่ช่วงล่างด้านหลังก็ยังเป็นแหนบซ้อนเหมือนกันนะ เป็นดรัมเบรกนะครับ แต่ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับ พร้อมกับครีบระบายความร้อนให้ด้วยนะครับ ส่วนช่วงล่างนะครับที่เป็นด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบ coil spring ปีกนก 2 ชั้นแบบ coil spring พร้อมกับเหล็กกันโคลงนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ รับรองว่าช่วงล่างของ Ford นะดีแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ว่าเจ้าตัว Standard ที่เป็นหัวเดียว หรือเป็น Open Cab แบบนี้จะเหมือนกันยังไง แล้วก็จะแตกต่างกันตรงไหนก็ได้รับชมไปในคลิปแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะได้รถไปใช้เชิงพาณิชย์นะครับ ที่ขนของตัวนี้ก็กำลังฮิตนะก็คือมีใส่ตรงใส่ตู้วิ่งส่งพวกโลจิสติก อันนี้ก็กำลังฮิต หรือว่าจะเป็นแบบสายบรรทุกหน่อยนั่งได้นิดหน่อยอย่างเงี้ยก็มาลองดูเป็น Open Cab เอานะครับ ราคาก็ไม่สูงด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ทักมาหาบอยชาโคได้นะครับ เดี๋ยวบอยจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ หรือจะโทรมาหาบอยที่ 064-593-0055 ก็ได้นะครับ บอยชาโคยินดีให้บริการ วันนี้ต้องขอตัวเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ